สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน รายการสุขกาย สบายใจช่วงหยูกยาน่ารู้วันนี้ มีเรื่องราวของสมุนไพรมาฝากกันค่ะ สมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันมานาน มีแหล่งกำเนิดอยู่บริเวณแถบชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน เช่นประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าในปัจจุบันนี้ได้มีการปลูกกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งเจ้าสมุนไพรตัวนี้มีผู้คนขนานนามเอาไว้ว่าเป็นไม้เท้ากายสิทธิ์จากสวรรค์และยังมีเรื่องเล่าอีกด้วยว่าพระนางคลีโอพัตราได้นำน้ำเมือกจากเจ้าสมุนไพรตัวนี้มาใช้ในการบำรุงผิวพรรณให้มีความงามเป็นอมตะ มีผิวพรรณผุดผ่องดังดารุณีแรกรุ่น ท่านผู้ชมคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าสมุนไพรตัวนี้คืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปพบกับเภสัชกรหญิงวราณีนุชพลินเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับถึงเรื่องสมุนไพรที่ชื่อว่าว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยกัน ว่าอโลค่ะ ลักษณะของ ลำต้นนะคะ ว่านหางจระเข้จะเป็นสมุนไพรประเภทว่าน ลำต้นจะมีลักษณะเป็นพุ่มขนาดเล็กค่ะ ใบโคนใบจะมีลักษณะกว้างหนา ปลายใบมีลักษณะแหลม เรียว บริเวณขอบใบจะมีลักษณะเป็นหนามนะคะ ดอกจะออกจากบริเวณกลางลำต้น ก้านดอกจะชูขึ้นสูง แล้วก้านดอกจะยาวมากนะคะ สีของดอกจะเป็นสีแดงอมเหลืองค่ะ นานๆเราจะได้เห็นดอกว่านหางจระเข้ออกสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณของว่านหางจระเข้กันนะคะ
โอ้ยร้อน
ลูกเกดเดี๋ยวลูกเกดรีบเอาผ้าชุบน้ำเย็นประคบไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะไปเตรียมว่านหางจระเข้ไว้ให้ค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ สรรพคุณที่โด่งดังของว่านหางจระเข้คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ คงเป็นเพราะว่านหางจระเข้มีแหล่งกำเนิดมาจากทะเลทราย จึงสามารถสู้กับความร้อนได้ดี แต่ต้องใช้ให้เป็นคือมากพอจึงจะสามารถดับพิษร้อนได้ การเลือกนะคะ ให้เลือกจากใบที่มีลักษณะกว้างประมาณสองนิ้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่สามารถหาได้ ก็ขนาดไหนก็สามารถใช้ได้ค่ะ หลังจากที่เราเลือกขนาดของว่านหางจระเข้ได้แล้ว เราก็นำมาปอกเปลือก ที่สำคัญต้องล้างนะคะ เอายางออกให้หมดนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาว่านหางจระเข้ประคบไว้นะคะ
พี่กุ๋งกิ่งคะแล้วว่านหางจระเข้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ ว่านหางจระเข้จะช่วยลดอาการปวดแสบร้อนให้ รู้สึกเย็นขึ้นไหมคะลูกเกด
เย็นขึ้นค่ะไม่แสบผิวเหมือนเมื่อกี้ด้วยค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เราควรจะเอาว่านหางจระเข้เนี่ยไปแช่ในตู้เย็น จะช่วยลดอาการแสบร้อนได้ดีมากขึ้นนะคะ
แล้วเราจะต้องแปะแผ่นนี้ไปนานเท่าไหร่อะคะ
ก็เราดูว่าความรุนแรงของแผลเรานะคะ ถ้า ถ้าแผลเรารุนแรงมากเนี่ยอาจจะแปะนานนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นวันก็ได้แล้วแต่นะคะ เวลาเราจะต้องหมั่นเปลี่ยนแผ่นว่านหางจระเข้เป็นแผ่นใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ มันคุ้มนะคะที่ว่าเราใช้อันนี้แล้วเราจะทำให้ผิวหนังเราไม่ไหม้ไม่พองนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะเราสามารถที่จะเลือกใช้เป็นเจลก็ได้นะคะ
ค่ะ
เขามีผลิตออกมาจำหน่ายและสะดวกในการใช้ด้วย
ค่ะพี่กุ๋งกิ่งคะเกดเคยเห็นวุ้นว่านหางจระเข้ลอยแก้วอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ถ้าเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยอะไรเราได้บ้างอะคะ
ค่ะ วุ้นว่านหางจระเข้เนี่ยเราสามารถเอามาทำใส่น้ำเชื่อมลอยแก้วรับประทานได้ชื่นใจดีนะคะ นอกจากนี้สรรพคุณเนี่ยยังสามารถรักษาโรคแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ
แล้วไอ้ยางสีเหลืองๆเนี่ยทำไมเราจะต้องล้างออกให้หมดด้วยอะคะ
ค่ะ เพราะว่ายางเหลืองๆเนี่ยจะทำให้เกิดความระคายเคืองกับผิวหนังเรา เพราะฉะนั้นเราต้องล้างออกให้หมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ว่านหางจระเข้นอกจากใช้ในการบำรุงผิวพรรณแล้ว ยังสามารถนำมารับประทานเพื่อช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบ อาหารไม่ย่อย และยังช่วยบำรุงสุขภาพเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายของเราอีกด้วย ส่วนเจลว่านหางจระเข้มีเอาไว้ติดบ้านก็ไม่เสียหลายนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้น้ำร้อนลวกขึ้นมาจะได้หยิบใช้อย่างทันท่วงที ธรรมชาติได้มอบสิ่งดีๆให้กับเรามากมาย เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างดีตลอดไป ส่วนธรรมชาติของใจก็คือความสุข ความใสสว่าง อย่าลืมที่จะรักษาธรรมชาติของใจด้วยการปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้รายการสุขกายสบายใจช่วงหยุกยาน่ารู้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Body and mind Body and mind สุขกาย สบายใจ Body and mind สุขกาย สบายใจ